อ่านพระคัมภีร์1 ปี 1 รอบ ประจำวันอังคารที่ 1 มีนาคม 2022 กันดารวิถีบทที่ 23-25 มาระโกบทที่ 7 ข้อที่ 14-37 มาลาอัมทูลบารักว่าขอทรงสร้างแท่นบูชา7แท่น ให้ข้าพระบาทที่นี่ ทั้งทรงจัดให้โคผู้7ตัวและแกะผู้7ตัวให้ข้าพระบาท บารักก็ทรงทำตามคำของบาราอัม แล้วบารักกับบาราอัมก็เอาโคผู้ตัวหนึ่งและแกะผู้ตัวหนึ่ง ถวายบูชาบนแท่นบูชาแต่ละแท่น แล้วบาราอัมทูลบารักว่าขอทรงยืนอยู่ใกล้เครื่องบูชาที่เป็นของฝ่าพระบาทส่วนข้าพระบาทจะไป บางทีพระยาเวห์จะเสด็จมาพบกับข้าพระบาทและพระองค์ทรงสำแดงสิ่งใดแก่ข้าพระบาท ข้าพระบาทก็จะทูลต่อฝ่าพระบาทแล้วเขาก็ขึ้นไปยังที่สูง พระเจ้าทรงพบกับบาราอัมและบาราอัมกราบทูลพระองค์ว่า ข้าพระองค์จัดแท่นบูชา7แท่น และได้ถวายโคผู้ตัวหนึ่งและแกะผู้ตัวหนึ่งบูชาบนทุกแท่น พระยาเวห์ ทรงใส่ถ้อยคำในปากกาของบาราอัมและตรัสว่า จงกลับไปหาบารักแล้วจงพูดอย่างนั้น บาราอัมจึงกลับไปหาบารักและเห็นพระองค์ทรงยืนอยู่ข้างเครื่องบูชาของพระองค์ทั้งเจ้านายทุกคน ของโมอับก็ยืนอยู่กับพระองค์ บาราอัมกล่าวกรภาษิตของเขาว่า บารัก พาข้าพเจ้ามาจากอารัมกษัตริย์ของโมอับพาข้าพเจ้าจากภูเขาทางตะวันออก มาเถิดมาแช่งสาปยาโคบเพื่อเรามาเถิด มาประณามอิสราเอล ข้าพเจ้าจะแช่งผู้ที่พระเจ้าไม่ทรงแช่งได้อย่างไร ข้าพเจ้าจะประณามผู้ที่พระยาเวห์ไม่ทรงประณามได้อย่างไร เพราะ จากยอดผาข้าพเจ้ามองเขา และจากเนินสูงข้าพเจ้าเห็นเขานี่แน่ ชนชาติหนึ่งอยู่ตามลำพังและไม่ได้นับตนเองรวมเข้ากับบรรดาประชาชาติ ใคร จะนับยาโคบที่มากอย่างผงคลีได้หรือ คำนวณ1 ใน 4ของอิสราเอล ขอให้ข้าพเจ้าตายเหมือนอย่างการตายของผู้ชอบธรรมและ ขอให้บั้นปลายชีวิตของข้าพเจ้าเป็นเหมือนของเขา แล้ว บารักตรัสกับบาราอัมว่า ท่าน ทำอะไรกับเรา เราพาท่านให้มาแช่งพวกศัตรูของเรา แต่ดูสิ ท่านกลับอวยพรเขา เขาจึงทูลตอบว่า ข้าพเจ้า ข้าพระบาทต้องระวังที่จะพูด สิ่งที่พระยาเวห์ทรงใส่ลงในปากข้าพระบาทไม่ใช่หรือ บารักก็พูดกับเขาว่าเชิญท่านไปอีกที่หนึ่งกับเราเถิด และ ท่านจะเห็นเขาจากที่นั่นได้ ท่าน จะเห็นเพียงส่วนที่ใกล้มากที่สุด และจะไม่เห็นคนทั้งหมด แล้วท่านจงแช่งเขาให้เราจากที่นั่น แล้ว บารักก็พาบาราอัมมายังนาของโซฟิม มาถึงยอดภูเขาปิสกา และทรงสร้างแท่นบูชา7แท่น และทรงถวายโคผู้ตัวหนึ่งและแกะผู้ตัวหนึ่งบูชาบนทุกแท่น บาราอัมทูลบารักว่า ขอทรงยืนอยู่ข้างเครื่องบูชา ของฝ่าพระบาทที่นี่เถิด ขณะที่ข้าพระบาทไปพบพระเจ้าโน่น แล้วพระยาเวห์ทรงพบกับบาราอัมและทรงใส่ถ้อยคำในปากของเขาตรัสว่า จงกลับไปหาบารักและจงพูดอย่างนั้น บาราอัมก็มาหาบารัก และเห็นพระองค์ทรงยืนอยู่ข้างเครื่องบูชาของพระองค์ ทั้งบรรดาเจ้านายของโมอับก็ยืนอยู่กับพระองค์บารักจึงตรัสถามบาราอัมว่าพระยาเวห์ตรัสอะไร บาลาอัมก็กล่าวกลอนสุภาษิต ของเขาว่า บารักจงลุกขึ้นและคอยฟัง บุตรสิบโปจงฟังข้าพเจ้า พระเจ้าทรงไม่ใช่มนุษย์ ที่จะมุสาและไม่ได้ทรงเป็นบุตรของมนุษย์ที่จะต้องกลับใจ พระองค์จะไม่ทรงทำตามที่ตรัสไว้แล้วหรือ พระองค์จะไม่ทรงทำให้สำเร็จตามที่ทรงลั่นวาจาไว้แล้วหรือ ดูสิข้าพเจ้า ได้รับพระบัญชาให้อวยพร เมื่อพระองค์ทรงอวยพรข้าพเจ้าก็ไม่อาจเปลี่ยน จะไม่มีความทุกข์ในยาโคบ ให้ทรงเห็นและในอิสราเอลไม่ทรงพบความยากลำบาก พระยาเวห์พระเจ้าของเขาสถิตกับเขา และเสียงโห่ร้องถวายพรพระราชาอยู่ท่ามกลางเขา พระเจ้าทรงนำพวกเขาออกจากอียิปต์ ทรงเป็นเหมือนเขาโคกระทิงเพื่อเขา ดังนั้นไม่มีเวทมนต์ใดอาจกระทบยาโคบไม่มีของขลังใดอาจทำร้ายอิสราเอลบัดนี้ยาโคบและอิสราเอล จะได้รับคำบอกกล่าวว่าพระเจ้าได้ทรงทำสิ่งใด ดูสิ ชนชาติหนึ่งลุกขึ้นอย่างนางสิงห์ใหญ่ และยืนขึ้นอย่างสิงห์ตัวผู้ มันไม่ยอมนอนลงจนกว่าจะได้กินเหยื่อและดื่มเลือดของสิ่งที่ถูกฆ่า แล้วบารักจึงตรัสกับบาลาอัมว่า อย่าแช่งเขาทั้งอย่าอวยพรเขาเลย แต่บาลาอัมทูลบาลากว่าข้าพระบาททูลฝ่าพระบาทแล้วไม่ใช่หรือทุกสิ่งที่พระยาเวห์ตรัสนั้นข้าพระบาทต้องทำตาม บาลากจึงตรัสกับบาลาอัมว่ามาเถิดเราจะพาท่านไปอีกที่หนึ่ง บางทีพระเจ้าจะทรงให้ท่านแช่งเขาเพื่อข้าพเจ้าจากที่นั่น บาลากจึงพาบาลาอัมไปที่ยอดเขาเปโอซึ่งมองลงมาเห็นทะเลทราย แล้วบาลาอัมทูลบาลากว่า ขอทรงสร้างแท่นบูชา7แท่นให้ข้าพระบาทที่นี่ ทั้งทรงจัดให้ผู้7ตัว ทั้งทรงจัดโคผู้7ตัว และแกะผู้7ตัวให้ข้าพระบาท บาลากก็ทำตาม ที่บาลาอัมบอก และทรงเอาโคผู้ตัวหนึ่ง และแกะผู้ตัวหนึ่งถวายบูชาบนแท่นแต่ละแท่น กันดารวิถีบทที่ 24 คำทำนายที่3ของบาลาอัม เมื่อบาลาอัมเห็นว่าพระยาเวห์พอพระทัยที่จะให้อวยพรอิสราเอล บาลาอัมก็ไม่ไปแสวงหาอาคมอย่างครั้งก่อนๆ แต่มุ่งหน้าตรงไปยังถิ่นทุรกันดาร บาลาอัมเงยหน้าขึ้นมองเห็นอิสราเอลตั้งค่ายตามเผ่าต่างๆ แล้วพระวิญญาณของพระเจ้าทรงมาอยู่บนเขา เขาจึงกล่าวกร ภาษิตของเขาว่า คำพยากรณ์ของบาลาอัมบุตรเปโอ คำพยากรณ์ของชายที่ตาสว่าง คำพยากรณ์ของคนที่ได้ยินพระวจนะของพระเจ้า ผู้ที่ได้เห็นนิมิตขององค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ผู้ที่ล้มลง แต่ในตากลับไม่ถูกบดบัง ยาโคบเอ๋ย เต็นท์ของท่านช่างงามเหลือเกิน อิสราเอลเอ๋ย ค่ายของท่านก็งาม เหมือนหุบเขาทั้งหลายที่ยืดไปไกล เหมือนสวนซึ่งอยู่ข้างแม่น้ำ เหมือนต้นกฤษณาที่พระยาเวห์ทรงปลูกไว้ เหมือนต้นสนสีดาที่อยู่ริมน้ำ น้ำจะไหลออกจากถังของเขา และพงพันธุ์ของเขาจะอยู่ตามลำน้ำเป็นอันมาก กษัตริย์ของเขาจะทรงยิ่งใหญ่กว่ากษัตริย์ อากัก ราชอาณาจักรของเขาจะรุ่งเรือง พระเจ้าผู้ทรงนำเขาออกมาจากอียิปต์ ทรงเป็นเหมือนเขา โคกระทิงเพื่อเขา เขาจะกินประชาชาติที่เป็นศัตรู และหักกระดูกของพวกเขาเป็นท่อนๆ และแทงเขาทั้งหลายทะลุด้วยลูกศร เขาหมอบลงและนอนลงอย่างสิงห์ตัวผู้ เหมือนนางสิงห์ที่ไม่มีใครกล้ามาปลุกให้ลุกขึ้น คนที่อวยพรท่านก็จะได้รับพร ผู้ที่สาปแช่งท่านก็จะถูกสาปแช่ง บารักก็กิ้วบาราอัม จึงทรง ตบมือ และบารักตรัสกับบาราอัมว่า เราเชิญท่านมาให้สาปแช่งพวกศัตรูของเรา แต่ดูสิ ท่านกลับอวยพรเขาต่อเนื่องกันถึง3 ครั้ง บัดนี้จงกลับไปยังที่อยู่ของท่าน เราบอกว่าเราจะให้เกียรติท่านอย่างสูง แต่ดูสิ พระยาเวห์ทรงขวางไม่ให้ท่านได้รับเกียรติ แต่ บาราอัมทูลบารักว่า ข้าพระบาท บอกผู้สื่อสารซึ่งฝ่าพระบาททรงใช้ให้ไปหาข้าพระบาทแล้วไม่ใช่หรือว่า แม้ว่าบารักจะประทานเงินและทองเต็มวังของพระองค์แก่ข้า ข้าก็ไม่อาจจะทำอะไรนอกเหนือพระบัญชาของพระยาเวห์และ ไม่อาจจะทำดีหรือชั่วตามใจข้า พระยาเวห์ตรัสอย่างไร ข้าก็พูดอย่างนั้น นี่แน่ บัดนี้ข้าพระบาทจะกลับไปยังชนชาติของข้าพระบาทมาเถิด ข้าพระบาทจะสำแดงให้ฝ่าพระบาททรงทราบว่าชนชาตินี้จะทำอะไรกับชนชาติของฝ่าพระบาทในวันข้างหน้า คำทำนายที่4ของบาราอัม เขา ก็กล่าวกรภาษิตของเขาว่า คำพยากรณ์ของบาราอัมบุตรเบโอ คำพยายานของชายที่ตาสว่าง คำพยากรณ์ของผู้ที่ได้ยินพระวจนะของพระเจ้า และรู้ถึงพระปัญญาขององค์ผู้สูงสุด ผู้ที่ได้เห็นนิมิตขององค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ ผู้ล้มลงแต่ในตากลับไม่ถูกบดบัง ข้าพเจ้าเห็นเขา แต่ไม่ใช่ในเวลานี้ ข้าพเจ้ามองดูเขา แต่ไม่ใช่จากระยะใกล้ตัว ดาวดวงหนึ่งจะออกมาจากยาโคบ และพระคทาอันหนึ่งจะมาจาก อิสราเอล แล้วจะทุบหน้าผากของโมอับและทำลายเผ่าพันธุ์ทั้งหมดของเชต ส่วนเอโดมจะตกเป็นมรดกของเสอีร์ จะตกเป็นมรดกของพวกศัตรูของเขา แต่อิสราเอลจะสร้างวีรกรรม ผู้หนึ่งจากยาโคบจะครอบครองและเขาจะทำลายชาวเมืองที่รอดตาย และบาลอัมมองดูพวกคนอามาเลกแล้วกล่าวกรภาษิตของเขาว่า อามาเลกเป็นที่หนึ่งของประชาชาติ แต่บั้นปลายของเขาคือการถูกทำลาย และเขามองดูคนเคนาย แล้วกล่าวตอนภาษิตของเขาว่า ที่อาศัยของเจ้ามั่นคงถาวรและรังของเจ้าอยู่ในหินผา ถึงอย่างไรคนเคนายก็จะถูกทำลายล้าง พวก อัสชูรจะกวาดเจ้าไปเป็นเชลยนานเท่าไร และ บาลอัมกล่าวกรภาษิตของเขาว่า อานิจจาเอ๋ย เมื่อพระเจ้าทรงทำเช่นนี้ใครจะอยู่ได้ แต่เรือจะมาจากชายฝั่งคิตทิ ทำลายอัสชูรและเอเบอร์ และเขาเองก็จะถูกทำลายด้วย แล้วบาลอัมก็ลุกขึ้นกลับไปยังที่อยู่ของเขา และบาลากก็ทรงไปตามทางของพระองค์ด้วย กันดารวิถีบทที่ 25 การกราบไหว้ พระอันเปโอ เมื่ออิสราเอลพักอยู่ในเมืองชิตทีม ประชาชนก็เริ่มเล่นชู้กับหญิงชาวโมอับ หญิงพวกนี้ก็ชวนประชาชนให้ถวายเครื่องบูชาต่อพระของพวกนาง ประชาชนก็กินและกราบไหว้พระของพวกนาง ดังนั้นอิสราเอลก็เข้าถือพระบาอัลแห่งเปโอ และพระยาเวห์ทรงพระพิโรธต่อคนอิสราเอล แล้วพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงเอาหัวหน้าทั้งหมดของประชาชนฆ่าและตากแดดไว้เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์เพื่อว่าพระพิโรธรุนแรงของพระยาเวห์จะหันไปจากอิสราเอล และโมเสสบอกบรรดาผู้พิพากษาของอิสราเอลว่า ท่านทุกคนจงฆ่าคนของท่านที่เข้าถือพระบาอัลแห่งเปโอเสีย และดูสิ มีชายอิสราเอลคนหนึ่งพาหญิงมีเดียนคนหนึ่งเข้ามาในครอบครัวต่อหน้าโมเสสและต่อหน้าชุมนุมชนทั้งหมดของอิสราเอลในขณะที่เขาทั้งหลายกำลังร้องเพลงอยู่ที่ประตูเต็นท์นัดพบ เมื่อฟีเนหัสบุตรเอเลอาซาร์บุตรของปุโรหิตอาโรนเห็นดังนั้นก็ลุกขึ้นไปจากชุมนุมชนและถือทวนอยู่ในมือ เขาตามหลังชายอิสราเอลคนนั้นเข้าไปในเต็นท์แล้วแทงเขาทั้งคู่จนทะลุ คือทะลุตัวชายอิสราเอลและเข้าท้องของหญิงคนนั้นและภัยพิบัติในอิสราเอลก็หยุด แต่คนที่ตายด้วยภัยพิบัติมีถึง 24,000 คน พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า ฟีเนหัสบุตรเอเลอาซาร์บุตรของปุโรหิตอาโรนได้ยับยั้งความกริ้วของเราต่อคนอิสราเอลในการที่จะหวงแหนด้วยความหวงแหนของเราท่ามกลางเขาทั้งหลาย ดังนั้นเราจึงไม่ได้เผาผลาญคนอิสราเอลด้วยความหวงแหนของเรา ฉะนั้นจงประกาศว่าเราให้พันธสัญญาแห่งสันติแก่เขา พันธสัญญานั้นจะเป็นของเขาและเชื้อสายของเขาที่มาภายหลัง เป็นพันธสัญญาของตำแหน่งปุโรหิตอันถาวร เพราะเขาหวงแหนเพื่อพระเจ้าของเขาและได้ลบมลทินบาปคนอิสราเอล ชายอิสราเอลคนที่ถูกฆ่าพร้อมกับหญิงชาวมีเดียนนั้นชื่อว่าสิมรีบุตรของสารูผู้นามสกุลคนหนึ่งในเผ่าสิเมโอน ส่วนชื่อของหญิงสาวมีเดียนผู้ถูกฆ่าคือ คอสบีบุตรหญิงของสูซึ่งเป็นผู้นามสกุลคนหนึ่งในมีเดียน พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงก่อกวนคนมีเดียนและฆ่าพวกเขา เพราะพวกเขาก่อกวนเจ้าทั้งหลายด้วยการล่อลวง คือเขาล่อลวงพวกเจ้าในเรื่องเปโอและเรื่องคอสบีน้องสาวของพวกเจ้า ซึ่งเป็นบุตรีของหัวหน้าคนมีเดียน นางถูกฆ่าตายในวันที่เกิดภัยพิบัติเนื่องจากเรื่องเปโอ มาระโกบทที่ 7 ข้อ 14 ถึง 37 แล้วพระองค์ทรงเรียกฝูงชนมาอีก ตรัสกับพวกเขาว่า พวกท่านทุกคนจงฟังเราและเข้าใจเถิด ไม่มีสิ่งใดภายนอกที่เข้าไปในภายในมนุษย์ แล้วจะทำให้มนุษย์เป็นมลทินได้ แต่สิ่งที่ออกมาจากภายในมนุษย์นั่นแหละที่ทำให้มนุษย์เป็นมลทิน เมื่อพระองค์ทรงเสด็จพ้นจากฝูงชนเข้าไปในบ้านแล้ว พวกสาวกก็ทูลถามพระองค์ถึงคำเปรียบเทียบนั้น พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่า แม้แต่พวกท่านก็ยังไม่เข้าใจหรือ พวกท่านไม่เห็น หรือว่าไม่มีสิ่งใดจากภายนอกที่เข้าไปภายในมนุษย์ แล้วจะทำให้มนุษย์เป็นมลทิน เพราะว่าสิ่งนั้นไม่ได้เข้าไปในใจ แต่ลงไปในท้อง แล้วก็ถ่ายออกลงส้วมไป เป็นการประกาศว่าอาหารทุกอย่างสะอาด พระองค์ตรัสว่าสิ่งที่ออกมาจากภายในมนุษย์นั่นแหละ ที่ทำให้มนุษย์เป็นมลทิน เพราะว่าจากภายในมนุษย์หรือจากใจของมนุษย์นั่นแหละ ที่มีความคิดชั่วร้ายเกิดขึ้นมาคือการล่วงประเวณี การลักขโมย การฆ่าคน การเป็นชู้ การโลภ การอธรรม การล่อลวง ราคะตัณหา การอิจฉา การใส่ร้าย ความเย่อหยิ่ง ความเขลา สารพัดความชั่วเหล่านี้มาจากภายใน และทำให้มนุษย์เป็นมลทิน ความเชื่อของหญิงซีเรีย ฟีนิเซีย พระองค์จึงตรัสเสด็จ ออกจากที่นั่นไปยังเขตแดนเมืองไทระ และเมืองไซดอน แล้วเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งประสงค์จะไม่ให้ใครรู้ แต่พระองค์ไม่อาจหลบพ้นได้ เพราะผู้หญิงคนหนึ่งที่มีลูกสาวเล็กๆ ถูกผีโสโครกสิง ทันทีที่ได้ยินข่าวของพระองค์ก็มาเฝ้าและกราบลงที่พระบาท หญิงผู้นี้มีเชื้อชาติซีเรียฟีนิเซีย เป็นคนต่างศาสนา นางทูลอ้อนวอนขอให้พระองค์ขับผีออกจากลูกสาวของนาง พระเยซูตรัสกับนางว่า ให้ลูกๆ กินกันอิ่มเสียก่อน เพราะว่าไม่สมควรที่จะเอาอาหารของลูกๆโยนให้กับพวกสุนัข แต่นางทูลตอบว่าจริงเจ้าค่ะ แต่สุนัขที่อยู่ใต้โต๊ะนั้นย่อมกินอาหารเหลือเดนของลูกๆ และพระองค์ตรัสกับนางว่า เพราะถ้อยคำนี้ท่านจึงกลับไปเถิด ผีออกจากตัวลูกสาวของท่านแล้ว หญิงผู้นั้นเมื่อกลับไปยังบ้านของตนก็พบว่าลูกนอนอยู่บนที่นอนและผีออกจากตัวแล้ว การทรงรักษาคนหูหนวก ต่อมาพระองค์เสด็จจากเขตแดนเมืองไทระ และทรงผ่านเมืองไซดอนไปยังทะเลสาบกาลิลี ไปตามเขตแดนแคว้นทศบุรี พวกเขาพาชายหูหนวกพูดติดอ่างคนหนึ่งมาเฝ้าพระองค์ และทูลขอให้พระองค์วางพระหัตถ์บนนั้น พระองค์จึงทรงพาคนนั้นออกห่างจากฝูงชนไปอยู่ตามลำพัง แล้วทรงเอานิ้วพระหัตถ์แยงเข้าที่หูทั้งสองของชายคนนั้น และทรงบ้วนน้ำลายเอานิ้วพระหัตถ์จิ้มและลิ้นของคนนั้น แล้วพระองค์แหงนพระพักตร์ดูฟ้าสวรรค์ ถอนพระทัยและตรัสกับคนนั้นว่า เอฟฟาทา แปลว่าจงเปิดออก แล้วหูคนนั้นก็ปกติ สิ่งที่ขัดลิ้นนั้นก็หลุดและเขาพูดได้ชัด พระองค์ทรงห้ามปรามคนทั้งหลายไม่ให้บอกเรื่องนี้กับใคร แต่พระองค์ยิ่งทรงห้ามปราม พวกเขาก็ยิ่งเล่าลือออกไป คนทั้งหลายก็ประหลาดใจอย่างยิ่งพูดกันว่า ท่านผู้นี้ทำทุกอย่างล้วนดีทั้งนั้น ท่านทำได้แม้กระทั่งให้คนหูหนวกได้ยินและคนใบ้พูดได้